สวัสดียามเย็นนะคะ ช่องคุณสองพาท่องเจแปนนะคะ พาชมผักสวนครัวนะคะ ก็จะมีต้นหอม มีเซโร มีเซโรลี่ มีสะระแหน่นะคะ นี่ต้นหอมนะคะ นี่ต้นหอมนะคะ ปลูกเมื่อตุลานะคะ ปีของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีสะระแหน่นะคะ มีผักชีค่ะ ผักชี สะระแหน่นะคะ นี่ต้นกระเทียมค่ะ กระเทียมปลูกเองนะคะ ไร้สารนะคะ ผักชีค่ะ ผักชี มีพวกเคลต่างๆ เคลแล้วก็คะน้านะคะ พื้นที่เล็กๆ เล็กๆแค่นี้ค่ะ พื้นที่เล็กๆแค่นี้นะคะ แต่สองก็ปลูกได้ทุกอย่าง นี่เป็นคอสนะคะ นี่เป็นเคลนะคะ แล้วก็มี คะน้านะคะ มาฝั่งนี้ นี่จะเป็นก็เป็นพวกสลัด มีดอกไม้แจมนิดนึง เป็นสลัดต่างๆนะคะ เป็น เป็นสลัดนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นคอสนะคะ ปลูก เป็นคอสนะคะ เพราะว่าเวลาเก็บสองจะเก็บเป็นใบนะคะ ไม่ได้ตัดเป็นต้นนะคะ ก็คือเก็บเป็นใบนะคะ เป็นใบต่อกระถางนะคะ ใบประประมาณกิน เราจะกินอันนี้ก็เก็บแบบนี้ค่ะ เก็บไปทุกๆกระถางก็ได้เยอะแล้วค่ะ ยามเย็นแสงดีดี ดูสะระแหน่ฤดูนี้นะคะ งามมากนะคะ เซโลลี่ก็งามมากนะคะ นี่เซโลลี่นะคะ นี่เซโลลี่นะคะ ปลูกประมาณ ห้าหกต้นนะคะ แล้วก็มีสลัดนะคะ มีสลัดสายพันธุ์ต่างๆนะคะ มีมิ้นท์สายพันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วก็นู่นเลยค่ะ มีผักชี มีผักชีถึงรั้วแล้วค่ะ ถึงรั้วแล้ว รั้วนี่ประมาณเกือบเมตรนะคะ เลยรั้วแล้วค่ะ ต่อไปก็จะจะปลูกผักไทยแล้วนะคะ พออากาศเริ่มอุ่นๆร้อนๆก็จะปลูกผักไทยแล้วนะคะ อัปเดตสวนครัวค่ะ มะกรูดยังไม่แตกนะคะ เพราะอากาศยังหนาวอยู่เลย อากาศยังหนาวอยู่เลยนะคะ ดูเลย ฤดูใบไม้ผลินี่ผักจะงามมาก งามกินไม่ทันเลยนะคะ ผักจะงามมาก เขาจะงามเองของเขานะคะ งามแบบ หืม ชื่นใจ ชื่นใจเลย ดู ดูนะคะ ดูสะระแหน่ ดูสะระแหน่ คือเขามีรากตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ มีรากตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ฤดูนี้เขาก็จะแตกขึ้นมาเองนะคะ อันนั้นคือหว่าน หว่าน เอ่อ คะน้าไว้ค่ะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอาใส่กระถางเลย ดู celery นะคะ celery นี่จะแบบต้นสูงมาก ดูเลยนะคะ กอ กอ celery จะต้นสูงมาก โดนแสงแดด celery ได้ใช้บ่อยก็จะปลูกเยอะหน่อยนะคะ ต้นหอมก็ใช้บ่อยค่ะ ทำครัวเนาะ เราต้องมี สะระแหน่ก็บ่อยค่ะ ดูสะระแหน่ สะระแหน่ สะระแหน่ ผักชี ผักชีก็ทนหนาวนะคะ หิมะลงหมด หิมะนี่ลงนี่แบบไม่ ไม่ตายนะคะ หิมะลงไม่ตายนะคะ เนี่ย หิมะท่วมเลยนะคะ ตอน ตอนหิมะตกนะคะ ท่วมเลย โอเคค่ะ อัปเดตสวนให้ชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามพาชมสวนครัวเนาะวันนี้